สวัสดีค่ะ อีเหี้ยกัดกล้องกู
อุ้ยอะไรเนี่ย
เซ็ตก่อนครับ
ช่องคนใหญ่ชื่ออะไรนะ ช่องคนใหญ่ชื่อ
อ๋อบอ
เออใช่
เย้
ต้องดีใจด้วยใช่ไหม
ใช่ต้องดีใจ นี่มันกระเทยนี่หว่า
มึงก็กระเทยเหมือนกันเลยอีสัตว์
อย่ามาแต่งหน้ากับกันนะคะอีกระเทย
มึงอีกกระเทย
อีกระเทยแก
มึงก็แก้ว
อ้ายอย่ามาแต่งหน้ากับกัน ว้าย คุณน้าค่ะอุ้ย
อยู่ข้างหลัง
ไม่มี โอ้ยมู
อะไรคะ
เจ็บ ทุกคนค่ะ มาบริจาคให้ลุงเขาได้นะคะ เขาต้องเก็บลังขายค่ะ อีตองเม็ดค่ะตีห้ายี่สิบแล้วค่ะ ไม่เห็นหัวเลยคุณน้านัดกันตีห้านี่วิกอยู่นี่จ้ะ สวยสยองเวอร์คุณน้า